สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้น้องวีซ่าพาทำอะไรคะ
เล่นสไลม์ค่ะ
มีสลามมาเล่นกันด้วย วันนี้วีซ่าจะมาผสมสลามค่ะ สลามผสมกับอะไรได้บ้าง มีกากเพชรนะคะ วันนี้เรามี เดี๋ยว มีกากเพชร มี glitter แล้วก็มีอันนี้เป็นรูปดาวหน่อยไหมขอดู อันนี้จะเป็นรูปดาว รูปหัวใจนะคะ
เป็นด้วย
อันนี้ก็จะเป็นเม็ดโฟม แล้วส่วนพวกนี้ก็จะเป็น นี่กากเพชร จะมีสีม่วงกับสีเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมใส่กับสลามที่เราซื้อมา อันนี้สลามซื้อจากแถวบ้านนะคะ ซื้อมาหลากหลายสีเลย เรามานั่งผสมกันเอาไว้เล่นเนาะ ไปทำกันเลยค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมนะคะ เราก็จะเตรียมกล่องนะคะ เอาไว้ผสมสลาม แล้วก็เตรียมช้อนส้อมหรืออะไรก็ได้นะคะ เอาไว้คนๆ เดี๋ยววีซ่าผสมสีไหนก่อน
สีเขียวค่ะ
เอาสีเขียวนะ วีซ่าเทลงไปเลย แกะได้ไหม
ได้
โอเค เทลงไปแล้ว แล้วเราก็ไหนผสมลายกากเพชรดาวหรือโฟมดี
เอาที่นี่ค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวแม่แกะให้ แกะแล้วค่ะ ไหนเอ่ย ขอไปดูใกล้ๆนะคะ ไหน โอ้ ว้าว พอไหม พอยัง โอเค พอแล้วผสม
เป็นฝา
มา เดี๋ยวแม่ถือให้ น้องวีซ่าผสมเลย ผสมสลามกับดาว มีดาวหัวใจแล้วก็พระจันทร์
ติดนะ
ติดมือไหม ไม่ติดมือใช้มือก็ได้ มือขยำเลย ไหนมาดูหน่อย มายืดให้ดูหน่อยค่ะ วาย หลุด ทำไมมันหลุดอย่างนั้น ดี มันก็จะมีสวย เห็นไหม มันก็จะมีแบบวิบวับวิบวับ
เหมือนชีสเลยอะ
เหมือนชีสเลย โอเค สีต่อไป เดี๋ยวผสมสีอื่นมา เอาใส่ไว้เหมือนเดิม นี่ แล้วเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นวิบวับ เห็นไหม มันก็จะมีรูปดาวอยู่ในนี้ ต่อไปสีอะไรคะ เอาสีอะไรดี
สีชมพูค่ะ
สีชมพู สีชมพู ใส่ glitter หรือใส่ไหนดี ใส่อะไร ใส่กากเพชรเหรอ เลือกมาสีไหนเอ่ย มา แล้วเราก็ผสมสีกัน ใส่นิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะลูก นิดๆ ค่อยๆเท แล้วแต่ชอบเลยทั้ง ได้ แล้วก็คน เอามาปิดฝาก่อนเดี๋ยวหกเนาะ แล้วคนเลย ไหนดู อันนี้จะเป็นสีชมพูผสมกากเพชรสีม่วง เยี่ยมเยี่ยม ผสมให้มันเข้ากันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวกากเพชรจะติดมือเรานะคะ ส่วนของพวกนี้นะคะ หาซื้อตามร้านเครื่องเขียนกิฟต์ช็อปทั่วไปนะคะ ได้ไหมใช้มือได้แล้ว ไหนลองดูสี โอ้ผสมให้เข้ากันก่อนลูก เข้ากันหรือยัง
ใกล้กันแล้วค่ะ
สีก็จะประมาณนี้ลองเอาวางลง อ๋อ มันก็จะมี กากเพชร สีสวย ต่อไปเราลองใส่เม็ดโฟมบ้าง
โอเคค่ะเก็บ
ต่อไปค่ะ เรามาใส่เม็ดโฟมกันบ้าง ไหนน้องชาสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนะคะ ใส่เม็ดโฟมค่ะ ไหนดู อันนี้จะเป็นเม็ดโฟมนะคะ ซื้อตามร้านเครื่องเขียนร้านขายของทั่วไปนะคะ เป็นร้าน gift shop อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ โฟมหลากสี
ว้า
เราจะไม่เปิดพัดลมนะคะ เพราะว่าเราใช้ โฟมตัวนี้เดี๋ยวมันปลิวเนาะ เดี๋ยวผสมเสร็จเราค่อยเปิดพัดลมนะคะ เอามา น้องซ่าตักใส่เลย ใส่เยอะไหม ใส่ประมาณไหน อ้าว ตักเลย ใส่อีกไหม ใส่ไป ใส่เยอะๆก็ได้ เอาใส่แค่นั้นเหรอ โอเค ผสมเลย ว้าว เยอะเลย น้องซ่าผสมค่ะ ใช้มือเลย อันนี้ไม่เลอะ
กระเด็น
ไม่เป็นไร มันอยู่ในกล่อง
ใจอีก
อ๋อ ใส่อีกนะคะ จะใส่อีก ใส่เลย
พอแล้ว
พอแล้ว <laughs> ผสมเลย สวยไหม มันได้สีสวยนะ นี่ เดี๋ยวใกล้ๆหน่อย โอ้ เอาไว้เล่นกันนะคะ เด็กๆ เล่นสนุกสนุกก็เพลินดีนะคะ ดูน้องวีซ่าผสมเรียบร้อยแล้ว อุ้ย จิ้มได้ด้วย
เอาสีน้ำเย็นต่อค่ะ
อ๋อ เอาสีน้ำเงินต่อ โอเคได้ค่ะ สนุกเขาแหละเนาะ เก็บก่อน เล่นเสร็จเราต้องเก็บนะคะ ถ้าไม่เก็บโดนลมมันก็จะแห้งนะคะ แห้งจะแข็งเลย แต่น้องๆระวังโดนผมโดนเสื้อผ้านะคะ จะออกยากมาก ห้ามโดนนะคะ เล่นต้องระวังนะ อ่ะต่อไปสีอะไรคะ
ต่อไปสีน้ำเงินค่ะ
อ๋อสีน้ำเงินผสมได้ค่ะเอาเลย ต่อไปเรามาสีน้ำเงินต่อนะคะสีน้ำเงินไหนผสมลายโฟมเหมือนเดิม ติดใจโฟมแล้ว ตักโฟมใส่เลยลูก ว้าวใส่เยอะเลย โอเค พอผสมก่อนโอ้เยอะไปเยอะไป โอ้ แล้วมันจะผสมได้ไหมเดี๋ยวลองดูจะผสมได้ไหมนะ เยอะเกิน
ไม่ได้
ได้ไหมได้เดี๋ยวก็ได้กดลง เรามาดูต่อได้ไหม
ได้
จิ้มจิ้ม โอ้สีนี้สวยจังเลยเป็นสีน้ำทะเลเลย ว้าว น้ำทะเลสีคราม สวยจังเลยโอ้ สนุกเล่นสนุกกันวันหยุดนะคะ ใครอยากเล่นกับน้องวีซ่ามาเล่นกันที่บ้านนะ โอเคเดี๋ยวผสมให้หมดเลยทุกอัน ป่ะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาเล่น
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยววันหน้ามาชวนเล่นใหม่นะคะ